ดีค่ะ ดิฉันนางอรอน วันทา อายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นผู้พิการทางการได้ยิน ได้รับการจ้างงานมาแล้วเจ็ดปี บริษัทจ้างงาน โรงพยาบาลพญาไทจำกัดสอง ตำแหน่งแม่บ้าน งานที่ได้รับผิดชอบ งานทำความสะอาดทั่วไป ปัดกวาดเช็ดถู ตามบริเวณต่างๆ การร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน การออกกำลังกาย การดื่มน้ำ กินผักผลไม้ งดหวานมันเค็ม เพื่อร่าง เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรง และไม่มีโรคภัย ขอขอบคุณบริษัทที่จ้างงาน บริษัทโรงโรงพยาบาลพญาไทจำกัดสอง ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอัชราทองคำ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานนะคะเป็นนรพประจำตัวของผู้พิการนะคะ คือคุณอรอนวันทาค่ะ ค่ะ ในส่วนของรพสตหนองโนของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะคะตำบลชีทวนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ค่ะ ในของรพสตของเรานะคะ จะเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ให้บริการแบบองค์รวมนะคะส่งเสริมป้องกันรักษาและก็ฟื้นฟูนะคะ ค่ะ ในส่วนของผู้พิการของเรานะคะ คือคุณอารอนวันทานะคะ ค่ะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่เป็นแม่บ้านนะคะค่ะหนึ่งนะคะ ก็จะมีการทำความสะอาดอาคารสถานที่นะคะ ห้องต่างๆ ห้องปฐมพยาบาล ห้องตรวจครรภ์นะคะตรวจโรค ห้องประชุม แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ค่ะ และสองนะคะ ก็จะทำความสะอาดรอบนอกอาคารนะคะ ตัวอาคาร แล้วก็สวนสุขภาพนะคะ แล้วก็จะมีการดูแลตัดแต่งกิ่งนะคะ ต้นไม้นะคะ ค่ะ แล้วก็สามก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์ในห้องฉุกเฉินนะคะ เพื่อพร้อมให้บริการประชาชนนะคะ ค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ก็ช่วยในการวัดสัญญาณชีพนะคะ ให้กับผู้บริการที่มารับบริการในรพสตนะคะ แล้วก็ห้านะคะ ในส่วนนี้จะในบางโอกาสก็จะให้คุณอรอนช่วยทำแผลนะคะ ให้กับผู้ที่มารับบริการในแผลที่ไม่ฉกรรจ์ไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ แล้วก็ค่ะ และก็ขอขอบพระคุณนะคะ โรงพยาบาล พญาไทจำกัดสองนะคะ ที่ให้โอกาสให้กับผู้บริการของเราให้มีให้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน แล้วก็ดูแลสุขภาพ พี่น้องในชุมชนค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ